โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม James ch TV กันอีกเช่นเคย และเราก็อยู่ในเกม Among Us กันนั่นเองนะ โอเคใน อี พี นี้เราก็ จะมา สังหารคนนั่นแหละ ถ้าเราทำได้นะ คือผมก็ห่างหายกับเกมนี้ก็ก็นานก็นานอยู่ ใช่ก็นานอยู่ ก็ใช่มันมันก็นานนั่นแหละเออ แล้วก็ คิดไม่ออกว่าจะพูดอะไรวะ ช่างมันเถอะอ๋อใช่ใช่แล้วก็ตอนนี้ผมก็มีเพจ มีอะไรก็ตามไปกดสนับสนุนคลิปอะไรผมบ้างนะสิ กดไลค์ให้บ้างก็ดีนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเป็นแมปสองคนอีกเช่นเคยนะฆาตกรสองคน เพราะคนเดียวมันดูไม่ตื่นเต้นว่ะ มันดูไม่ตื่นเต้นอ่ะ เอาเป็นว่าผมขอเลือกเป็นแมปนี้เลยละกันนะ ตัดภาพไปตอนที่ผมเข้าเกมได้เลยเผื่อมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรผมจะได้แบบ ไม่ต้องมานั่งตัดคลิปให้มันยุ่งยากนะ โอเค โอเคนะท่านผู้ชมผมก็มาอยู่กันในเกมอีกแล้วนะ เจ ซี ที แล้วทำไมตัวผมเป็นสีนี้ปกติตัวสีส้มไม่ใช่เหรอ ไอ้นี่มันแย่งนะผมว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้เป็นฆาตกรหรือไม่ แม่งก็ไม่ได้เป็นนะนะ ไหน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  ขอดูหน่อยใครเป็นฆาตกร อ่า ไม่ใช่ผมท่านผู้ชม ถ้าไม่ใช่ผมเป็นใครวะ โอเค เดี๋ยวเราต้องพยายามห่างๆผู้คนไว้นะ น่ากลัวทุกคนเลยว่ะ เอ๊ะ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 อย่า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  อ้าวหลุด โอเคแล้วก็กลับมาอีกแล้วนะท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอยู่ดีก็หลุดออกจากตัวเกมนะ ตัวเกมที่หมายถึงในห้องไม่ใช่หลุดออกจากเกมเลย คือแบบมันก็เกินไป โอ้ impostor อีกแล้วเหรอ อือหือ ผมจะเนียนๆนะ เนียนๆเนียนๆผมจะเนียนๆทำเป็นแบบ เอ้ย เยี่ยม เยี่ยมเลย มันมาสองว่ะฮูจะร้องไห้ อย่างนี้มันจะโหวตใครนะผู้ชม orange orange โทษทีไม่ใช่ผมนะ ผมสีน้ำตาล เออ orange เอ๊ะเอ๊ะ orange orange แล้วต้อง orange ออก เย็ดเย็ดใช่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  แล้วกูพิมพ์ไม่ได้ ส้นตีน คือผมพิมพ์ไม่ได้ว่ะ มีแต่คนโหวต orange ใช่ orange แล้วผมพิมพ์ไม่ได้ เนี่ยผมพิมพ์ไม่ได้เนี่ย เราจะโหวต orange เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เอิ่มผมเรียกว่ามันอ่านว่า orange สิมันเขียนว่าโออะไรสักอย่างกันแหละขออภัยนะผมอ่านผิด อย่าอย่ามาดราม่าใต้ล่างคอมเมนต์แหละโหวต เจ ซี ที ด้วย เรียบร้อยฮะ คนผู้บริสุทธิ์ได้ปลิวออกจากยาน ว้าว สุดยอดไปเลย อ่า เดี๋ยวผมต้อง เก็บตัวที่มัน คิดบทผมนะ แล้วทำท่าไป ผมไม่เข้าใจผมเกลียดพวกที่มันยืนอย่างเงี้ยเนี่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 ยยืนกันทำไม ถามแค่เนี้ยยืนกันทำไม นะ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  แล้วก็ทำเป็นโบสถ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมบอกเลยว่าถ้าจบตัวนี้ไปผมไม่โดนโหวตออกนะ มันตายแน่นอน เอช เอ อาร์ คือใครวะ แม่งไม่เนียน จะโหวตมัน ผมจะโหวตมันอ๋อแม่งกูบิน เอาเป็นว่าผมรับศึกหนักแล้วท่านผู้ชม อะไรวะ เอาเป็นว่าผมต้องพยายามให้พวกนี้จับได้นะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า จะทำให้มันไม่จับได้ยังไงนะ แล้วมันไปกองอยู่ที่เดียวกันนะ จะฆ่าใครได้วะเนี่ย เออ ซ่อมฮะ ซ่อม เอาว่าซ่อมช่วยเลยแล้วกัน โอเค โอเค ซ่อมช่วยนะ แล้วมันก็จะไปโหวตได้ทีเนี้ย แล้วมัน เออว่า เอาว่า ไปกดโหวตแล้วกัน นั่นไง นั่นไง มึงจะกดโหวตอะไรตั้งหนา ไม่เคยกดโหวตเหรอ ต่อไป เจ ที ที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  อ่า หัวร้อนโว้ย เป็นอะไรกับผมเนี่ย ลงโหวตกูพวกนี้ <laughs> ตัวใจเกม ท่านผู้ชม ผมโดนกลั่นแกล้งว่ะ อ้าย ท้ออ่ะ ท้อชิบหายเลย ผมว่าเป็นโปรแน่เลย อ้างเขาโปรอีกทีนี้ เยี่ยม อ่าถือว่าผมจะเล่นอีก อีกด่านหนึ่งพอ ตาหนึ่งนะ อ้าว ไม่ได้อีก นี่แหละที่ผมบอกว่า ไม่อยากเปิดตอนช่วงหาห้องให้ดูมันจะเป็นแบบนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเอาไว้ผมหาห้องเจอเดี๋ยวผมจะอันนั้นนะ มาอีกที โอเค เราก็หาห้องเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คือวิ่งเร็วชิบหายเลยนะ อ่า ว้าว สุดยอดไปเลยนะฮะ มาดูกันว่าผมจะได้เป็น impostor ไหมตาดี ถ้าได้เป็นก็เยี่ยม ถ้าไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไร ก็ ก็ ก็ดีเหมือนกัน โอ้ย มันจะเป็น impostor อีกแล้ว โอเค เราต้องไปทำการ ทำไฟนะ ไฟ ใช่ใช่ ไม่ใช่ทำไฟดิ ทำ เขาเรียกว่า ภารกิจ เออ โอเค เราต้องต่อก่อน ภาวนาอย่าให้ impostor มาหาผม โอเคผม ทำการได้แล้วตัวหนึ่งนะโอเคเราต้องหาตัวต่อไป อ๋อมันเออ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  ตกใจหมดเลย ขี้เกียจโหวตคือไอ้พวกโหวตมันก็จะโหวตกันดีจริงๆนะ ผมอยากเล่นสนุกอะอยากเล่นแบบสนุกแบบ รู้ก็โหวตไม่รู้ก็โหวตไอ้ข้างล่างอะใจเย็นนะเลย ก็โหวตไม่รู้ก็ ไม่โหวตอย่างเงี้ยคือแบบมีหลักฐานแล้วค่อยโหวตอันนี้ไม่มีหลักฐานแล้วกดโหวตอย่างเดียว พวกนี้เป็นอะไรกันนักหนาไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชม จะเล่นได้สนุกไหมไม่รู้รู้แต่ว่าคนทำก็น่าจะเป็นผมคนเดียวนี่แหละ ถามจริงนะ รู้เหรอ แค่นั้นแหละ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันชื่อเหมือนคนที่เรา เคยเล่นเลยไม่ใช่วะ H A L L W G รู้เหมือนโปอะ รู้เหมือนโปอะ ตามมันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว V O O V A V O ผม พูดถึง เอ้ยหรือมันเป็นศัพท์เอ้ยตัว G นี่มา เยี่ยม ผมไม่รู้นะ โอเคแล้วก็เราไปทำภารกิจของเราต่อไปนะแล้วก็ไม่ต้องสนใจไอ้พวก นี้แล้วกัน เจมผู้โดนกลั่นแกล้งนะฮะ เดี๋ยวผมต้องทำให้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน อ่าโอเคจักรยานจักรยานนะ เอ้ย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  เอ๊ะเอ๊ะใจเย็นๆก่อน แล้วก็กดโหวต ทุกคลิปเลยนะ รู้เหรอ ตามเยอะรู้เหรอ เออเออเออก็ได้ก็ได้ผมจะโหวตตามมัน นี่เราโหวตเลยครับลุมโหวตฮะ อยากชนะต้องลุมโหวต ตัดภาพไปตอนพวกนี้เถียงกันเสร็จแล้วกัน มันเขียนส้นตีนเลยวะท่านผู้ชม ไม่รู้เรื่อง <laughs> โอ้ยเกินโอเคแล้วก็ทุกคนก็ลุมโหวตไอ้หานี่นะไม่ไม่ทุกคนนี่หว่า รู้เขาเป็น impostor ไหมเดี๋ยวดูก่อน ใช่หรือเปล่าใช่แน่เลย น่าจะเรียบร้อยฮะ ชนะนะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะ เอาจริงไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ขอให้ท่านผู้ชมกดติดตามผมแล้วก็กดไลค์ผมก็พอคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง subscribe คนที่เคยกดไปแล้วก็ไม่ต้องกดนะ เออกดครั้งเดียวพอ ถ้าเป็นไลค์ก็เหมือนกันกดแค่อย่างละคลิป dislike ไม่ต้องมาละผม ผมอยู่กับ dislike นานแล้วท่านผู้ชม โอเคก็ขอลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า กับเกมอะไรก็มาเดาๆกันดูผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะเล่นเกมอะไรต่อไปนะ โอเคไปละบาย